สวัสดีครับ เมื่อกี้ เมื่อประมาณช่วง สักประมาณแป๊บหนึ่งผมดูเวลาแป๊บหนึ่งเมื่อประมาณ6โมงเย็น5หรือ6โมงเย็นเนี่ยครับ เพิ่งมีดราม่านะฮะเกี่ยวกับเรื่องตลับแท้เกมแท้หรือเกมเถื่อนนะฮะ ก็ประเด็นนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมพาดูเนี่ยอันนี้ก็ที่โต๊ะผมนะ อันนี้คือ ที่ดราม่าเนี่ยคือประเด็นนะเกมนี้เลย ที่ดราม่านะเขาบอกว่าเนี่ยเกมเนี่ยเป็นเกมที่ผมชอบนะ คือประเด็นคือรวมค่าส่งแล้วประมาณ 5,000 กว่าบาทผมถามหน่อยนะอันนี้คุยตรงๆว่าเฮ้ยถ้าจะให้ผมซื้ออะถามว่ามันซื้อได้ไหมมันซื้อได้นะให้ดูเนี่ย 5,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาทมันซื้อได้นะแต่ว่าคือ ถ้ามัน ราคาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเวอร์ชัน เนี่ยยิ่งมีครบกล่อง 30,000 กว่านะอันนี้พูดตรงๆว่าแล้วเงินน่ะมันตกไปถึงใครนะครับตกไปถึงใครตกถึงพ่อค้านะครับพวกพ่อค้าคนกลางอะไรต่างๆนะคือ ไม่ใช่ว่าผมไม่สนับสนุนของแท้นะผมสนับสนุนของแท้ตลอดนะครับแต่ ดูราคาครับดูราคา เดี๋ยวจะมาบอกว่าเฮ้ย แล้วคิดดูเนี่ยถ้าสมมติถ้าผมซื้อแบบ ครบกล่องอะนะ ครบกล่องคิดดูสภาพนะว่าซื้อแบบครบกล่องนะครับแล้วมัน ราคา 30,000 กว่าเพื่อเกมเกมเดียวเนี่ยนะอันนี้ก็ไม่ได้นั่นนะครับแล้วคือถ้าเกมเกมนั้นน่ะมันเข้าระบบสู่ผู้พัฒนาเนี่ยพอเข้าใจนะแต่กรณีที่มันไม่ได้เข้าสู่ผู้พัฒนานี่สิ อย่างกรณีเนี่ย เอเมอรอน โปเกมอนเอเมอรอนราคา10,000 กว่านะ 12,000 เนี่ยจากอเมริกานี่ภาค EU นะส่วนใหญ่สมัยก่อนนะผมซื้อผมก็จะซื้อเป็นของฝั่ง EU อยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับในการเล่นแท้หรือเถื่อนนะเนี่ยราคา แล้วบางเกมมันแพงจริงๆครับอันนี้พูดตรงเลยนะ ในชีวิตผมอะถามว่าแผ่นแท้ที่เคยซื้อนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ผมก็น่าจะเคยทำลง YouTube อยู่นะ เป๊ปซี่แมน อันเนี้ยเมื่อก่อนผมเคยมีอยู่ประมาณ2แผ่น เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยดานาจิตตัง เนี่ยเมื่อก่อนผมเคยซื้อนะแผ่นอย่างเนี้ย เนี่ย เมื่อก่อนผมซื้อราคา 2,000 กว่าบาทเดี๋ยวนี้ดูราคาครับ ผู้ขายในสหรัฐอเมริการาคา 44,400 5,000 เมื่อก่อนเคยซื้อนะนี่ 20,000 กว่าพร้อมปก นี่ราคานะครับ ถามว่าเคยซื้อไหมเคยซื้อในราคา 2,000 กว่าบาทเมื่อก่อนเพราะว่าชอบนะเพราะว่าเนี่ย นี่ชอบไม่ชอบก็คิดดูนี่นี่ฮะ นี่ผมชอบนะเป๊ปซี่แมนอ่ะแล้วเกมผมก็ชอบเล่นมันด้วยนะพูดตรงเลย นี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนาะผมมีครบชุดเลยครบชุดเลย นี่ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่นั่น นี่ก็จาก Bandai นี่ ผมชอบผมเก็บนะพูดตรงโปเกมอนผมก็ชอบแต่บางทีมันแพงเกินไปนะครับ เราก็ มันแพงเกินไปนะครับอย่างถ้ามันถูกหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผมก็อันนี้แฟนซื้อให้ลิขสิทธิ์ของNintendo นะเนี่ย ถ้าลิขสิทธิ์ของ Nintendo โอเคเราซื้อเราไม่อะไรทั้งนั้นนะครับแต่กรณีที่แบบว่าเฮ้ยแม่งเกินไปปะราคาพอเกินไปราคาเสร็จปุ๊บ คือเกินไปสำหรับราคาไม่พอแล้วเงินมันไม่ได้เข้าสู่ผู้ผลิตอะ ก็อย่างรู้ๆกันอยู่เงินมันไม่เข้าสู่ผู้ผลิตพอเงินมันไม่เข้าสู่ผู้ผลิตเราก็ไม่ค่อยอินนะครับไม่ค่อยอินในนี่คือเงินเข้าสู่พ่อค้าพ่อค้าจะปั่นราคายังไงก็ได้ผมพูดถูกไหมอย่างกรณีล่าสุดเนี่ย 3DS เนี่ย 3DS เลยนะเครื่องที่ผมว่าเนี่ย พวกตระกูลนิวนะไอ้พวกนี้ก็ราคาก็ปรับขึ้นนะเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนผมซื้อเมื่อก่อนถ้าลองดูในคลิปเก่าๆผมมาสีขาวผมซื้อแค่ 1,400 1,500 เอง เมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นแรกๆนะอย่างเครื่องเนี้ยผมได้มา 2,400 อันนี้ยังไม่รวม R4 นะรวมใส่ R4 เข้าไปเบอร์เซ็นต์เกือบ 3,000 แพงไหมแพงนะพูดตรงว่าแพงนะคือมันอยู่ที่ความพอใจของลูกค้าแล้วก็พ่อค้าและณเวลาเนี่ยอย่าง 3DS เนี่ยตอนนี้ก็ราคาพุ่งจนแบบ ทะลุทะลวงอะทะลุทะลวงคือยังไงคือแบบ ไม่รู้ว่าจะไปจบราคาที่เท่าไหร่เพราะบางทีเห็นเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูอีกก็ได้ไอ้เคสหนึ่งก็ได้กรณีแผ่นแท้แผ่นเถื่อนไม่พอแล้วเจอกรณี New 3DS อันนี้ผมอ้างในราคา eBay เลยนะ ไม่ได้ว่าเป็นแค่ที่บ้านเราอย่างเดียวนะครับเนี่ย อันนี้ 3,000 กว่าบาทนี่ถือ อันนี้ตัว นิวเฮ้ยอันนี้ราคาพอได้นะพูดถึง แล้วราคาพอได้เนี่ยจัดส่งฟรีราคาพอได้ แต่บางทีนี่นี่ราคาพอได้นะพูดถึง แต่บ้านเราเนี่ยคือประเด็นแม่งเกือบ 20,000 ไอ้ 2DS เนี่ย ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมนำเข้าที่ต่างประเทศเนี่ยไม่ถึงด้วยซ้ำ อันนี้เดี๋ยวจะมาว่าผม acting พ่อค้าในบ้านเรานะคือประเด็นคือบางครั้งก็ ราคาคุณก็แรงเกินนะฮะ เนี่ยราคานำเข้าต่างประเทศเนี่ยดูเดี๋ยวส่งฟรีด้วย 3,600 อยู่บ้านเราไอตัวนี้สภาพนี้นะไอดูเป็นตัว XL ด้วย แล้วยิ่งตัว XL นี่บ้านเรานี่มี 4-5,000 น่ะบอกเลย นี่เห็นไหม 6,200 ซึ่งไม่แพงนะเอาพูดตรงๆนะแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยพูดตรงว่าราคามึงจะโดดในขนาดนั้นก่อนเนี่ย เห็นไหม ที่ญี่ปุ่นเนี่ยราคาแค่นี้เอง อันนี้ผมไม่ได้ acting พ่อค้านะแต่บางทีราคาแม่งก็เกินไปนะเอาพูดตรงเลย ราคาพ่อค้าเกินไปนะผมขออนุญาตนี่แป๊บนึงโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะเดี๋ยวผมส่งให้พรรคพวกดูนะราคาจริงๆแล้วราคาบ้านเราเนี่ยแม่งโดดเกินแม่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คือพี่แกจะ อัพราคาไปเพื่ออะไรเนาะคือที่ eBay หรือต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้ราคาขนาดนี้นะแต่พูดตรงว่าพอมาถึงบ้านเราเนี่ยทำไม ราคาแม่งโดดจังวะเอาพูดตรงว่าพูดอย่างหยาบๆเลยราคาแม่งโดดจังวะโดดจนแบบว่าแม้กระทั่งช่วงตอนที่ Play 5เข้ามาเนี่ย ต่างประเทศที่เราหิ้วกันมานะราคาไม่ขนาดนี้นะพอมาถึงบ้านเราพ่อค้า resale บ้านเราเนี่ยคือพูดอย่างหยาบๆคือเหี้ยมากนะ พูดในกลางๆเลยไม่ใช่ว่าแค่กรณีเกมอย่างเดียวนะคือกรณีที่เป็นพ่อค้าในบ้านเราเนี่ย มึงราคามันก็เดือดเกินนะอันนี้พูดตรงเลยอันนี้ผมไม่ได้ acting พ่อค้านะพ่อค้าดีๆก็มีแต่พ่อค้าที่พูดมาบางทีแม่งก็มีจริงๆ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปผมรอบนี้อาจจะเดือดนิดนึงนะครับเรื่อง กรณีแผ่นแท้บ้าง 3DS บ้างครับก็จะประมาณนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ